โอ้แก่เสือเลยว่ะ ไม่เบียร์กินมานอนนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับ วันนี้จะพามาเหมาสู่ปลาครับผม เหมาสระ มาดูเสียต้นเหมาสระสู่ปลา ว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้ไม่มีที่กลับรถเลย ซื้อมายังไงวะเนี่ยยายขี้เหนียวเนี่ย ไป สองเสือ ไอ้สองเสือ ไป แม่งคือลืมเอิ่นเสือยองว่ะ เสียตนไปลองไปเหงาน้องเขาหำ
วันนี้ต้นจังหวัด
เอาเอาเอา อันนี้ก็ เหมาจากบาทสามเลยนี่ เหมาพอแปดร้อยปะ
บ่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 ถ้าได้หอดเดียว
เต้
ลองเบิ่งก่อนครับว่า
เขาเหมาสูบเขาหมอเขาเหมาสาไหมถึงมาเหมาเหมาเสียงดวงไม่เหมาจากบาทเนี่ยสมมติเหมาเนี่ย
โอ้ยไม่
เหมา
ได้สามร้อยอยู่ที่ป่าบ่บ่อน
<laughs> เสียต้นมาเหมาสามร้อย
เดินกับปั๊บ
เหมาสามร้อยแบบบ่มีค่าอันนั้นเลยเดี๋ยวบ่มีค่าสูบน้ำเลยเดี๋ยว
ค่าน้ำมันที่หน่อยแล้วครับ
เจ้า
เออค่าน้ำมันสี่ร้อยแล้ว
น้องที่เดียว โอ้หน่วยผลตั้งเกิดแต่เครือ
โอ้ยมันก็ มันก็สูบบกง่ายอยู่สั่งนิดหน่อยนึงเนาะฮะ
ไอ้ หน่วยผลตั้งเกิดแต่เครือ
บ่เคยเตะกุ้งติ
ปลาสอจอเด้
เอ้ยมี
ไปหารถไถแห่พระเจ้า ถ้าได้สอดอยู่
โอ้
ฮะสิใส่กุ้ง
สงสัยเมาเหรอดิ
ต้นมันเนี่ย
อันนี้ใส่กุ้งทีนี่
กุ้งมา
ดังไฟสิงจะซีมันแรง
เจ้าไปหาหอยนี่มาหากุ้ง
โอ้ย
ไว้มึงมันอย่างอย่างนั้นกูเยก็ดีเว้ยมากันนี่ก็ได้
<laughs>
มันสิจับปลาได้ติบัดนี้ถ้าเทียมันคำ
ฮะ จับได้ยังเมื่อคืนเนี่ยเขาจับได้ปลา
เอาไฟติแยงอะ
เสียต้นว่าเหมาสาหน่วยนี่สามร้อยพอนะเหมาซื้อปลา ไม่เห็นปลาบอนมันสิได้ปลาเข็งบ่สองตัวบ่ล่ะหำ
แม่นได้แต่ปลากันขี้เดิดติ
เสียงดวงครับ
พุ่นแผนกอันเดินดีกีมาแล้วแผนกเดินดีกีแม่ลูกดก
อืม
แม่งลูกสามเลยที่เธอนั่นมาทำกันหมดนั่น
ไม่เก็บมันลมเด้อบางหันน่ะ
แม่นบ่แม่นกาแฟบ่นั่น
แม่นลูกหลายๆ
เออ เมียเสียต้นมาแล้วลูกยายขี้เหนียว นี่ลูกนี่ผู้หนึ่งโอ้อันนั้นอยุหันสอง
อืม
นี่ลูกชายไง ระวังมันลมคุบไม้น้ำแหลมนั่นล่ะ
เนี่ยก่อน เยี่ยมปั๊มปั๊มปั๊มลูกหัวอยู่ปั๊มน้ำ
หัวใจ
ปั๊มหมอน้ำ
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำเขาเรียนปั๊มน้ำซีนปั๊มน้ำ อันเก่าที่เขาถอน
ไอ้ที่เดือหัวก็เขาวังคำต่อ
มึงไปบอกไปเจอที่
เอาแก งงงงยังอยู่
เปิดหม้อน้ำแห้งคนลันอยู่ไหม
พูดยัง เออเออเออเพราะจะแล้วจากหันละ
โอ้เรียนหลายอยู่
โอ้ยหยองสามสำนันหนึ่งบวกเดียวน้อยๆนั่นน่ะ
ไม่คนบิดกันละกันเลย
จะถอดเสียแขนยาวออก เตรียมงม ฮะ บอกยองไปถมทอบอกต้นเนี่ยมาที่เขาถ่วงมาทอดูดผู้ใดนั่นไหม
เพลงไหนๆตัวไม่ลงข่อยไหม
เห็นเห็นแพ้ตอนนี้กำมาใส่ตัวว่าได้วะ
เออ
แต่คุณค่อยที่จะเห็นคุณเลย
เฮ็ดซอยตอกข่อยยังตกข่อย
ตอนค่อย
ทอไอ้หึงทอสิบนิ้วแต่มันยังถม
เอาไว้
แบบนี้เร็วแน่นอน เร่งเครื่องเต็มสปีด ไม่มีปลาดิ้นเลย ปลาบ่บอนเลยวะ มันเดินจะได้กินปลาบ่ละจนเลย
มันอยู่น้ำไฟ
เดี๋ยวบอกยองขุดเอาบัวกอนี่อยู่เอาไว้โขก น้องเฮา เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับว่าจะได้กินหรือเปล่าครับ
เนี่ย
ไปครับน้ำเริ่มจะ ขอดขอดแล้ว ลงไปลุย ลงไปลุยได้
เฮ้ยล่ะ นั่นเนี่ยเกือบก้อนขางก้อนเก่งนี่น่ะ
มาดูซิว่าเหมาสามร้อยได้ปลาว่าตัว <laughs>
เราเอาไปเสีย
เธอ เครื่องของเขาเครื่องของเขาแจ้งแห้งวะ เครื่องของเขาสว่างใสกิ๊กเลยวะ แม่ ได้ป่ะยอง เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า ผมต้องใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับเป็นแฟลช เพราะว่าแฟลชตัวนี้มัน มันไปโดนกับไอตัวกันหน้าจอ เข้าไปทางหุ่นปะ
นี่ล่ะ
พอไปยืนทางเครื่องคู่หุ่นไหม ไหนปะยองใส่โชว์ดูยอง ปลาดุกป่ะ โอ้แหนแหนมันมันลกครับ นี่แหละยองเขาเอิ้นสาวแหน เฮ้ย อู้ตัวหลุดออกจากท่อหรือว่าไสนี่ เอาได้แล้วได้แล้วยองคือหากินหมันเถอะวะ เป็นจะ อู้ดูดิ ปลากระโดดครับปลากระโดดนี่นี่นี่ปลาหรือกบวะเนี่ย เดี๋ยวระวังมันตอดมือนะฮัมเว้ย เงี้ยงปลาดุกนี่ ปวดอยู่นะครับโดนครั้งหนึ่งผมไม่กล้าลงน้ำอีกเลยนี่ไปละ ส่วนมากมีแต่ปลาดุกแต่ยอง โอ้นี่ปลาคอสิ โอ้หากินมันแต่วะ ยังไฟลงไปให้น้องไหม เออนั่นละโอ้ยเจ๋วบาดนี่
ได้หลายเด่น
ฮะ
ได้หลายเด่น
เหมาสามร้อยคุ้มไหมครับ
โอ้ยซื้อกินที่ตลาดไกลกว่าอยู่ เอาม่วน
นี่ครับสาวแหนครับสาวแหน ใช้พ่อไปไหนไปตามมันเลย
มาเงี้ยกันเด้อเขียนโทรถามเดี๋ยวบอกกับแม่ก่อน
พ่ออยู่นู่น
ฮะ
อ่ะส่องไว้ส่องไว้ส่องไว้ตรงนี้แหละเออส่องไว้
พ่ออยู่นู่น
เออส่องส่องส่องไฟให้เขา นั่นแหละ
พ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อหนูไปหาใส่กุ้งแล้วข้างล่าง
พ่อเป็นคนทำอะไรเหรอ
เหมือนงบแล้วสามร้อย
ทำเงินเยอะพ่อบอก
ยังกอบตัวจับใส่นะกอบปลาเข็งป่ะ ปลาคอโอ้ระวังมันเต้นออกเด้อ
ติงเด็ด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 
ยุงเยอะยุงเยอะยุงเยอะ
ไปไหน
บิน
ว่าเป็นไงใช่ได้วะ
ไว้ใจแม่ค่ะ
ยองยองมึงเหยียบถึงยังยอง
โอเค
จะเอาจะเอาจะเอา ว่าไหมนี่ไหม
ได้หนึ่งตัวครับ ปลาตียองน่ะ
ยังเรื่องกับปลา
ได้แล้วครับหนึ่งตัว ปลาดุกครับปลาดุกไม่กล้าจับเท่าไหร่นะครับ มาดูว่ายองยองจะได้อะไรครับเนี่ย ตรงนั้น หากินหมันเว้ย คู่นี่ไหม เดี๋ยวรอดูว่าเหมาสามร้อยจะได้เท่าไหร่ครับ
นี่เนี่ย
ปลาไหล
บ้านไหนจีน่ะ
เออ
นี่ยึดตี
ขอไปปล่อยน้ำเพียง
เกี่ยวตีเลยนี่
นี่เอาไปปล่อยเอาถือไฟไป
ตีไหม
แย่งไงเขา
ฉันต้องปล่อยปลาฉันมาขอฉันบ่กินน้ำเด้อ
แย่งลงไปแย่งลงไป
จับจับ
มันมือเน้ปลาไหลอ่ะ
ไปเร็ว เอาดีไปกับกับ
ไปใส่แล้วบุ
กำเต้ครับ เอาไฟเนี่ย
ยัง
ไฟ
ไม่หยาดไฟกูสิบัดนี้เอาให้มัน
มันไม่น่าใส่หัวเด้
เออมันมีอยู่แม่นสิ เอายองยองมาเอายองครับเอา
ได้พ่อแม่หรอกมันไม่มีเรื่องใส่หัว
มีอยู่
ครับอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
เอานี่แม่ มาดูมาดูแค่ไหนปลาดุกเนี่ย
ตอนนี้เราได้แล้วครับร้อยห้าสิบบาทครับเหมาสามร้อยได้มาครึ่งทางแล้ว เหลืออีกครึ่งทาง มามามา
น้องจังเดือดกัน
เดี๋ยว
เลื่อนขึ้นต้นเลื่อนขึ้น เป็นแต่มีกบเถอะวะ
แต่ไฟบ่ได้
เอาเอาเอาไฟไปเอา เดี๋ยวเขาลื้ออันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดู ของเราเดี๋ยวค่อยดูครับ
โอ้อะไรไป
เอา
ทำไม
ทางนายกความ
เอา
หายวะ
เออเนี่ย วันไหนมีไหล
ทำอะไรครับอัดวิดีโอเสือเลย <laughs>
ตักมัน
ต้องลุ้นปลาไหลครับงานนี้
โอ้ความทางไม่เนี่ย
ได้แล้ว
ต้น ไอ้ว่าไปดับเครื่องไว้ก่อนวะ ให้มันน้ำลงไปหงหลายๆจังสตาร์ท มันไปแต่หัวกะโหลกมันไปขี่ตมไปกองอยู่ทั้งหัวกะโหลก
นี่ ตัวนี้
หันเรื่องอยู่นะ มันเหลือก็ลงไป
เออ คนนี้หยากัน
มันตัวนึงนี่นะ
โอ้ยได้ยินเสียงปลาบืนมาเนี่ย
บอกกับกูเนี่ยเนาะ
โอ้คักโบเนี่ย
มันที่งานเราก็
มันเรียนไปเรียนมามัน มันรอนี่เลยกบ
เอาวิ่งกำโม
เออเกี่ยวฟาดเอาเนาะ
อ๋อ
<laughs> ต้นลูกตัวเป็นยูทูบเบอร์ละต้น <laughs> เห็นเรื่องทอเพชรอันใดก็เห็นน้ำ
มันรถขายก็ไฟอีกทีนี้
<laughs>
ว่าเจ้าขายรถคันใดว่าขายคันใด
เออ
โทรศัพท์เผื่อว่าอะไรนะ
นี่ต้นตะไฟของประกอบแล้วนั่นลีลงลีลง
ว่าไม่ใช่
มันต้องเห็นห่วงแต่บนนั้น
แต่ว่าค้ำเอาสิ
ยองกับขยันเอ้ามันเป็นหญ้าเกิดอยู่ดินเลยตัวยองเห็นไหม
มันเป็นแหน่ดิวะมันแหน่
บ่หญ้าหญ้า
อย่าเพียดน้
อืม ว่าขันเอาไปยำที่อยู่หนองเขามันจะขึ้นมาว่ายองเนี่ย
โอ้จะหาไปใส่สอีหลี
<laughs> แพงต้นมีสับเอาเลยติต้น
ดีก็ทำแบบ เห็นแล้วเนาะ
เสียต้นสับเอาเลยครับ
เห็นไหม เห็นปะ
มันไม่ถึงหรอกสู้สู้นั่นนั่นนั่นฝุ่นฝุ่นฝุ่นว่าท่านมันเรามึง
ปลาไหลปลาไหล
เอ๋นั่นละ
<laughs> เอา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 คุบคุบยองคุบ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 เอายอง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 
หลายว่ากบอะไร
เออ
นี่ติดตมย่องช่างไง
เอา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 สนุกสนานครับสนุกสนานกันแล้วงานนี้
ไปลุก
ปลาไหลไปไหนปลาไหลอ่ะ
<laughs> บักยองคุบปลาไหลแต่ว่าได้ปลาดุกแต่ยอง
มันจะคุบแห้งไปวะ
แม่แท้
ต้องไว้ดิ นางไทยให้เราฟัง
ระวังเงียงมันเด้อทำไป
โอ้ไหลไปใส่หมดไปเลย
โอ้ยออกออกออกก้นออกก้นไอ้ก๊อฟออกก้น ก้นมันสอดมาขอดไปเนี่ยวะ
มันค่าเงียงด้วย
ตี แต่พ่อบอกยองซ่อนมาได้กับบ่ได้ปากจ้ะก้นมันสอดเนาะ
ไปหลายที่ปนเลยมันแจ้งเราอีเดย์ว่าหน่อยดิ มันไปใส่วะ เห็นต้นนี้ว่าหน่อยดิ มันเบียไฟถึง
มันขึ้นมาแข้งอยู่ดิห้อง
มันขึ้นเหมือนเอาปลามันขึ้นบนต้นน้ำบก เขาก็เลยเปิดเปิดน้ำ
นะ ไง อะไร
เดี๋ยวเรามารอดูผลงานครับว่าเมาสามร้อย จะได้เท่าไหร่ตอนนี้ได้ประมาณ สองร้อย สองร้อยยี่สิบแล้วครับตอนนี้
อะไรติ
ขึ้นมากันแล้วครับมาดูว่าได้อะไรบ้างปิดก่อนปิดเพลงก่อน ปิดเพลงก่อนเร็ว อ่ะเปิดแฟลชหน่อยเปิดแฟลชให้ลุงท็อปหน่อยเปิดดูปลา
เอาจริงไหม
เปิดแฟลชสิ
ไอ้ปลาแง้ม ปลาไม่ไหล เอาไม่แล้วแบบว่ามัน ไปสนามมัน
เปิดแฟลชเปิดแฟลชไม่ใช่ เปิดแฟลชไม่ใช่เปิดคลิปเปิดแฟลช
สนามยัง
เปิดแฟลชโทรศัพท์อ่ะเปิดไฟเปิดไฟ เออเปิดดูนี่ครับ อันนี้ปลาไหลครับกับแมงตับเต่า ปลาไหลถือว่าได้เยอะนะนี่นะ ตัวใหญ่เอฟเลยครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะสำหรับ หนองเล็กๆหนองนี้นะครับ
ไอ้
ฮะ
อย่าเบิดว่ะ
เบียร์เหมือนกันยายขี้เหนียวกำลังมาเด้ สั่งสั่ง เฮ้ยคู่ปลานะ
แนะนำ
อุ้ย
ส่งไปดี
ได้คู่ปลาอยู่นะครับ
ไอ้แข็งน้ำไม่เด้อ
อันนี้ ไอ้ถอยรถขึ้นไปบ่ได้ดินี่
เอาแข็งน้ำไม่เด้อ แข็งเบิด
เออ
ถอยบ่ได้ผู้ใด
ไอ้มากวาดจังหวัดนะ
ว้ายมึงเนี่ยสิมาหากูย่ำนี่นี่มึงขี่ตมโอกโลก
จองว่านางแมวเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรปะ
เออมาปานนี้มึงยังสิบ่นั่งอีกอยู่ติยอง
นางแมวเหมือนเปลี่ยนเลยปะนะ
คือจังมีรถมาแล้วที่อยู่ร้านค้าไว้ถ่าย โอ้ยเบียร์
ไอ้กลับบ้านดิ
ป้าไหล
ฮะ
กลับบ้าน กินต้มปลาไหลวะนี่
เอ้ยไอ้บ่กินปลาไหล
ไอ้จะผัด
ไม่ต้องไปเอาหรอกถ้าตัวเองไปเอานี่มันจะคว่ำ มาแล้วครับ ปลาเฮ้ยยองยองลงมาเนาะ โอ้ เอาตัวเอาตัวเงี้ยไว้ไอ้มึงเนี่ยปลาคอเสียบ
ท่านเบิดท่านเบิดนี่เลย
เสียบไหมไหม
มันต้องล่างออกให้มันตายแล้ว
นี่นี่นี่ผามุงไม่อยู่เอามาอย่าง นี่จะตัวใหญ่สุดอ่ะเสียบไหมเลยครับ
ไม่รู้ ล่างมันไหม
ล่างก้อนเนาะ คือที่คุกเทาเลย
เฮ้ยตัวนะ
ฮะ
ไม่
นั่นละ
มันคือดิน
นี่นะครับเราจะเสียบตรงนั้นนะครับเราจะแสดงมิวสิกกันวันนี้เต้นรอบกองไฟ ซูลูกาบาลูครับ
นี่แต่ปลาดุก
โทรบอกให้ยายขี้เหนียวเอาเบียร์กับผ้ามุ้งมายังไม่รับสายเลยนี่ รู้ว่าดิเสียเบียร์เลยบ่รับสาย
ไอ้ปิ้งตัวนี้เด้
เออแมนเสียบเลยนะแม่นะแม่ใหม่ไหมที่เขานะแม่เงี้ยวๆไหม มึงจะเห็ดออกคือบ่ได้เห็ดแบบนั้น <laughs> เดี๋ยวถือดราม่า <laughs> อ่ะเสียบเลยเสียบเลย
ล่างคนนี้
นั่นดิ ได้เทน้ำให้ ตัดแหนงเงี้ยวๆเติบเสียบไหม นี่เราจะทำการแสดงแล้วนะครับ
อันนี้ไม่ไทยไหม
ยายขี้เหนียวมาแล้วเอาคือบ่รับสายเนี่ยแต่เนี่ยนะผู้หนึ่งเสียเอาเบียร์นะ
ยายขี้เหนียวโปรดักชั่น
เรารู้ท่าน
แม่นแล้วรู้ท่านอีหลีต้นตัวคือหูจัก หูจักที่ว่าเห็นไฟมา มันยายขี้เหนียวหรือพญสจบ่เนี่ย
เรื่องนี้ยาวๆสิ
รับทราบ
มึงระวังมึงเหยียบเสียนไม่ไฟได้ยองเลย ทางเขาเรียบครบมันน้องแตกเลย
เอาอีกเอาอีกพอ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 
นั่นละ พ่อใหญ่สจว่าคันเนี่ย
เนี่ยดังขึ้นรถตู้ เอาไฟหลังคาคือว่าออก
ชุดเท่านั้น
เธอเธอจะเปิดไฟตาไปไหมเธอ
ผมมักยุ่งทีไร
มึงมากูสิเด็ <laughs> บักลูกทุ่ง นั่นละเสียบคางคู่เสียบคางคู่ แล้วก็เอียงเอียงเขาใส่ไฟเองไหม
ตักมาใส่เขาตักมาไว้สองถัง
เออ โอ้นั่นตีวิธี
เออ
<laughs> บักบ้ากันแล้วสิบอกว่ามันจุยไฟอยู่บางหันนี่ ไปกินเหล้าใส่มาเมียโทรหาที่เขามาขาทิมอยู่เลย
โอ้ยมาเราสิขาเราก่อน ภาษาสำเนียงบอกคำเดียวตัวประหยัดหยัง
คือบอกเบียร์มาน้ำเนินลงมาหันนะ
บอยเอ็นว่าสิไปเอิ้นทั้งนี้หมู่นี่ติดต่อบ่ได้เลยมาเบิ่งบัดน้องแฟว่ามาพี่ก็เลย
เออ อ่า
บอกบอกคำเดียวนอกนั้นเพิ่นบอกเบิด
เอิ้นมาเลย ใช่ล่ะพออยู่พออยู่พอกินแล้วดินี่
คนน่ะ นั่นแหละคนเอามาชู
เอาผู้ใดแท่งไหนปลาไหลใส่อันอันนี้แท่งใส่ปลาอันนี้
ยองมึงเห็ดบ่ถือเสียบเลยเพราะยังสจไปเสียบปลายางให้มันนั่นวิธีเห็ดเออเสียบเสียบ
มันก็เสียบจังซี่ล่ะเสียบบ้าน
บ่เขาเสียบทะแยงใส่ไปบอกมันเร็วๆ <laughs> มึงไปนั่งยางตอนนั้นสิได้กินติมันก็มึงกันละสิสุกก่อนปลา
เอาหาลักมาละ
เออถูกต้อง
เออ
ถูกต้อง เอาอีกก็อีกต้นแต่ไม่อีกแหนงหนึ่ง
เมียงอ่ะ ยังพี่
นี่ครับบรรยากาศลูกทุ่งเราครับ
บ่มีแหลมเดียนบ่
เดี๋ยวจะให้ดู
เสียดายปลาไหลนะ
เจ้าต้มมันยังกินดอก
เออนั่นแหละ
เขาสิบ่มายอง
เอาไปยังมัน
เอาปลานั่นแหละคือเก่าล่ะปลายังกระไดตัวใหญ่ๆ
ปลาดุกดิ
มาแท่งก็
เอาปลาคอล่ะสมังยังแซ่บ
แล้วอยู่
ผมว่าปลาดุกดิ
โทรบอกต่อยุทธกันนะเงินสองมาแท่งกระเสาเลยปามลงก้นพอดีมึงเสา
อืม
เจ้าไอ้ปลาดุกเบิ่งปลาดุกน้ามันจะเสียบบ่อยป่ะ
กอบน้ำเหลืออะไรบ่กอบ
เซ่
ผมเลี้ยงนี่เป็นตะมันนี่
โอ้ยเนาะ
คุณน่ะ
ได้อยู่
เลี้ยง
มันก็เมื่อกี้ปลาไหลนี่
บ้านเดชเลย
<laughs>
บ่ทันได้เก็บหมดบ่
รอแล้วก็ต้องได้เปิดยังไงครับ
โอ้
ไฟไฟเหรอ
ห่วยเพิ่นแม่ค้ามาจับมาเอาไปขายในห้องบ่สิบ่เป็นตันเหมือนนี้นี่
เอาบ่ควายตีไอ้
เหมาสามร้อยนึงก็จะได้หลายตั้งแต่
เนาะเหมาสามร้อยนึงแม่
เออเหมาสามร้อย
เบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ได้ร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้
ขาดสิตุกบ่ฮอนมี
เฮ้ยพ่อแม่นี่ไอ้อะไรกันโลละสองร้อยเหรอ
แม่นบ่โอ้ยแสดงว่าได้ทุนแล้วตัวนี้
สองร้อยสองร้อยห้าสิบหมดแล้ว
ขึ้นขึ้นแล้ว
ได้ทุนขึ้นแล้วเนี่ยปลาไหลเกิดโลนึงแล้วนี่
เสียละฟ้าเปิดย้องเลยย้อง ย้อง
นะครับ
ฟ้าเปิดด้วยละ ผู้เฒ่าแขววินมันเลยอย่าแก่ไหมว่าหนาว เงินเต็มกระเป๋าแต่ว่าสิไปซื้อใส่เบียร์
<laughs> เอาเขาปิดร้านแล้วตีทั้งน่ะ
วะ
บัดนี้ลุยติบัดนี้
ฮะ
บัดนี้ลุยจับปลาติบัดนี้
ลุยแล้วเขาลุยแล้วรอบนึงเขาขึ้นมาพักยกแต่นี่ เขามาเติมน้ำชา
ไม่สูตรเปิดดิ
แตกซะเด้อดองเลย
เมียเหมือนจะจังซัน
นั่น เอาถึงแล้วมันเห็นถึงแล้วนั่น <laughs>
เย้
แค่ว่าข่อยเป็นเพลง
โอ้ยมันแบบพอเขาประมาณนั้นนะ
มันบ่แตกหรอกนะ
มัน
มัน
เอา
พุ่งขึ้นนะ
เป็นสูตรยังวะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งกลุ่มนี่เขาพากันเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่ นี่นะ
ข่อยสิล่อปลาขึ้นมาทั้งนี้หมดว่า
ฮะ
ผมยาชาวบ้าน
ปาดวิชาหยังนี่ที่ล่อปลาขึ้นมาทางนี้
เดี๋ยวปลาขังมันนี่ก่อน
เอาน้ำอยู่ไสบ่นี่
น้ำอยู่นี่ครับ
ตักได้ครับ
เอาคือบ่ไปขุดอยู่บนรอๆน้ำด้วยคัน
ไก่พ้นผลมัน
อันนี้วิธีล่อปลาขึ้นมาพนาเสียต้นมา บ่เป็นวิชาขุนแผนเนี่ยเพราะสิได้นบลงมาเดียว
มันเนี่ยฉีดต้มยาลุ่มก้นมันอยู่เล่นว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาว่าไปพี่น้องมากินแน่เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม
นี่ดิ
นี่แหละพี่น้องเขาเนี่ยน่ะ
ไล่ข่าว
หน้ากู้หน้ากู้
ผู้ใดล่ะ
ต่อพัน
ดิ
ปวดโรคห้องไกลๆกันนะ
ผมมาเบิ่งกลางเว้นนี่ก็ไอ้ต้น
แต่เบิ้งอยู่ว่า
มาดูวิธีเก็บปลาของ
ข่อยบ่เห็นหุงไว้
ยองยองใส่ใส่ดูโอ้เนี่ยเอา
เอาน้ำมาใส่มัน เอาน้ำมาใส่
ทั้งทีเลยตี
อุ้ย
ต้องสิครับมันจะพายจังซี่
เอา
จะเทแล้วนะ
ปลาดูมันตัวนี้มันนี่ตีเลยก่อนมันนี่
เอา
หลายเด้อพวกปลาหลายปลาดุก
ก้อยก้อยเส้นหมดแดง
โอ้ ย
ยังบอกไปได้ดิ
ก้อยก้อยแบบ
ยองมึงอย่าหมุนหนีไปไฟไหม
เนี่ย
บ่ก้อยสดสดเลยติ
แม่นต่อยที่ยิบนี่เดี๋ยวเราเนี่ยอืม
โอ้เนี่ย
เอาปลาดูตัวนี้ปลาจะไปแง่ได้ปลายิง
เฮ้ยอย่าไปใกล้ ครับ
เสียป่ะไปจังซี่
เอาปลาไหลปลาไหลตัวนี้ไหม
หลายตัว
เอาเอาอันเห็ดไม้แหลมๆก๊อบเห็ดไม้ไผ่แหลมๆแทงน้ำขอบขอบมันสัตว์ออกเลยปลาไหลเออ
ไม่มีเหลี่ยมเหลี่ยม
บ่มีแหลมก็ได้บ่เอาไม้ไผ่ไหม
เหลี่ยมต้องเตา
ไม้ไผ่เห็ดแหลมๆเราแหลมแทงแทงน้ำขอบมา โดดเลยนี่สุดทงล่างเขาเห็ดอ่ะ บ่ต้องใส่แหลม
นี่ ปลาสจอมาสู่ทงกุล่าอีกเดียวบาทนี่
ถูกแล้ว
<laughs> นี่ครับ
เอาจับสบายได้แล้ว
เอาจับเอง เป็นบ้าเหรอ
เอ๊ะจะบ้า
ห่อนตัว
ปากนะสีลงไป น้ำก็แล้ว
ปลานั่นนี่เด้อปลา
ฮะ
ไปจับปลาปะ
แต่สีลงไปจับปลาเลยนี่
แม่งหาจับ